ปลากิน สายดีครับ สองแต้มครับผม มื้อเช้าเราครับผม ที่จอดรถเขื่อนป่าสักนะครับผม ก็มีด้านบนนะครับ จอดได้หมดนะครับ เหยื่อสูตรเดิมนะครับผม เป็นลำบ่มมะขวิดขนมปังกากมะพร้าวนะครับ เกี่ยวมันหมูเหมือนเดิมนะครับผม ลุยครับ มาแล้วครับ ประมาณแต้มแรกแล้วครับผม ปลากระมังครับ ใส่ทอดครับ กระมังครับผม ครับ สวัสดีพี่ๆนาๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับช่อง Tas Fishing นะครับผม พาท่านผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยครับผม มาลงหมายเขื่อนครับวันนี้ แพน้าดอสเขื่อนป่าสักนะครับผม อยู่จังหวัดลพบุรีนะครับผม ปลาน่าจะกินเดี๋ยวให้มือสวิงวัดไปนะครับ อยู่ไหม ฮะ ไหน ตัวใหญ่นะ นี่ครับ กำมังได้ไปหลายแต้มแล้ว สี่ห้าแต้มนะครับ ไซส์สวยครับตัวนี้ เอาเอาผ่านไปก่อน
นี่นี่อย่าอย่าอย่าเอา
ตะขอใหญ่ โอ้โหร้อย มาแล้วครับหนึ่งแต้มครับ ตอนนี้เวลา เวลาหกโมงเย็นนะครับหกโมงสิบนะครับผม ลงแพมาห้าโมงครึ่งครับผม อ๋อเตรียมเบ็ดแล้วก็ลงทยอยลงไปแล้วนะครับ ลงไปหกคันอยู่นะครับปลากินเรื่อยๆนะครับผม ก็ได้มาสี่ห้าแต้มแล้วนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับเมื่อกี้ปลากินเรื่อยๆก็ยังเป็นปลากระมังนะครับ ครับช่วงนี้แพน้าดอสเขื่อนป่าสักก็ปลาใหญ่หมด ฤดูกาลปลาใหญ่แล้วนะครับผม ก็ช่วงนั้นก็อยากมาอยู่ครับแต่ไม่มีวันหยุดนะครับผม พอดี มีวันหยุดช่วงนี้ แต่ปลาใหญ่ไม่เข้านะครับผม ก็มาลองเปลี่ยนบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันดูนะครับส่วนมากก็เป็นปลากระมังปลาตะเพียนนะครับ ช่วงนี้ ก็เรามาลุ้นกันยาวๆนะครับคลิปนี้ หนึ่งคืนหนึ่งคืนกับอีกหนึ่งวันนะครับ เป็นสองกะนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศหน้าแพแล้วก็ข้างในแพนะครับผมไปครับ บรรยากาศหน้าแพนะครับยามเย็นครับผม วิวสวยแล้วครับ นี่ ข้างแพลงเบ็ดได้หมดนะครับ นี่ครับผม ด้านในแพนะครับผมประมาณนี้ เป็นแพสายลุยนะครับปลากินนี่แหละครับ ให้มือสวิง ใจเย็นใจเย็นค่อยๆค่อยๆ ปลากระมังเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับผมก็มากับมือสวิงเหมือนเดิมครับ
ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม
ครับผม ที่แพก็มีเป็นไฟแบตเตอรี่ให้นะครับนี่ครับผม ของก็จะรกๆหน่อยครับ ประมาณนี้ครับผมแล้วก็มีห้องน้ำ ห้องน้ำก็ประมาณนี้ครับ ต้องสายลุยนะครับที่มา <laughs> นี่แล้วก็มีเตาถ่านให้นะครับผม บรรยากาศดีครับผมหมายเขื่อน นี่ครับประมาณนี้นะครับ ครับสภาพแพก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนค่าบริการผมมาวันนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมโทรมาสอบถามตามเบอร์โทรข้างล่างนี้หรือตามเพจที่ผมขึ้นให้นี้นะครับเพจ นาดอสเขื่อนป่าสักนะครับผม ขอบคุณพี่ๆนาๆและผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้นะครับผม มาตามลุ้นไปด้วยกันนะครับคืนนี้ กับพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันครับผม ปลาทูครับผม กระมังครับผม อีกหนึ่งแต้ม ดึกๆอาจจะไม่ได้ถ่ายทุกช็อตนะครับผม เพราะแสงสว่างอาจจะไม่พอนะครับผม ตอนนี้หกโมงสามสิบห้านะครับ
ตัวนะ วางวาง
ปล่อยเลย อ่ะ อยู่ โชว์กล้องหน่อย นู่นนู่นคันนู้นอีกคันนู้นอีก เอาเลย คันที่สอง เฮ้ย หลุดแล้วน่ะ กินต่อกันเลยนะครับ สามคัน เปลี่ยนเหยื่อไม่ทันเลยนะครับ เช้ามา เล็บจ้าครับเดี๋ยวตัวใหญ่ ตัว ใช่ใช่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยตัวไม่ใหญ่
มาอีกหนึ่งแต้ม
ครับ สวัสดีตอนเช้านะครับผม เมื่อคืนก็ไม่ได้ถ่ายเลยนะครับผม แต่ปลากินเรื่อยๆครับ กินทั้งคืนนะครับผม แต่ก็มีเจอพายุเล่นงานไปครับเมื่อคืน ลมแรงมากนะครับผม เก็บของแทบไม่ทันเลยครับ แล้วพอลมหายไปก็มีฝนตกมาครับเมื่อคืน ปลากิน อยู่ มาเรื่อยๆนะครับผม ส่วนมากก็เป็นปลากระมังนะครับผม เมื่อคืน ก็ลงตั้งแต่ช่วงที่เปิดคลิปนะครับผม จนถึงประมาณ ตีหนึ่งครึ่งนะครับเมื่อคืน แล้วผมก็เข้าไปนอนนะครับ ปลาก็กินเรื่อยๆนะครับเมื่อคืนขนาดกลางคืนยังกินเลยครับผม ก็เป็นปลากระมังนะครับ กระมังอย่างเดียวเลยครับ มีมีตะโกบ แค่แต้มเดียวนะครับสำหรับผลงานเมื่อคืน แล้วตื่นเช้ามาผมก็ลงเบ็ดตั้งแต่ช่วงตีห้านะครับผม ตอนนี้หกโมงยี่สิบนะครับ เปลี่ยนเหยื่อไม่ทันเลยครับผม ก็เนี่ยครับผมปลากระมังไซส์ประมาณนี้ครับ สามนิ้วนะครับสามนิ้วกว่าๆไซส์ประมาณนี้ไซส์ทอดนะครับผม เดี๋ยวให้ดูผลงานเมื่อคืนนะครับผม ว่า ได้เยอะได้น้อยแค่ไหนนะครับ แล้วเรามาลุยต่อกันอีกทั้งวันนะครับวันนี้ ครับผม เนี่ย เอาเลยเหรอ เกี่ยวกันมาวะ
อุ้ยอุ้ยเอ๊ะ
ฮะ ไหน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 
อุ้ยอันนี้บอแมนบอแมนมันตึกตึกไปแล้ววะ มันโดนครบเหรอ
กระสูบกันนะ ไม้หนึ่งครับผม กินสองคันเลยนะครับ สายดีครับเช้ามาสายดีหน่อยครับแบบนี้
มาแล้ว
ไม่อยู่อะ โอ้
เนี่ยรอดแน่ตัวเนี้ย
สองแต้มครับผม จะแห่ครับผมมาคู่เลยครับ
เอ๊ะ
กำมังครับผม สองแต้มเลยครับ มื้อเช้าเราครับผมทอดปลากระมังครับสดๆครับผม สีสันเริ่มได้แล้วครับผมใกล้สุกแล้วครับ แล้วก็มีต้มไก่นะครับ ข้าวครับผม ข้าวสวยนะครับ มื้อเช้าครับ
โอ้ยเปิดเบะเปิดเบะเปิดเบะ ใครเข้าต่อวะ ต่อนี่วะ อุ้ยเอ็งเอ็งยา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  โอ้ย
มาแล้วครับผม แต้มนี้แหละครับที่รอคอยนะครับผม เพราะ กระสูบเยอะครับที่นี่แล้วก็ ดุด้วยครับผมกินโหดด้วยครับจะมาฉกลูกปลานะครับ นี่ครับ สุดยอดครับผม ถือว่ามีแต้มสวยๆให้รับชมกันแล้วครับ ยังอยู่แล้วก็ดูที่เขาได้ตัวแรก
เฮ้ย
มาแล้วครับผมตะเพียนใส่ได้เลยครับตะเพียนแต้มแรกเราครับผม ตอนนี้แปดโมงครึ่งนะครับผมก็มาลุ้นต่อกันยาวๆครับ เรียกหาสวิงเลยนะครับตะเพียนสายสวยเลยครับผม นี่นะครับ นี่ครับ สายสวยเลยครับ คันนี้ผมใช้เป็นตะกร้อวิ่งนะครับนี่ เบ็ดจินุเบอร์ ศูนย์จุดแปด นะครับผม ใส่อย่างนี้ดีหน่อยครับผม สุดยอดครับ
เอ็งเอ็งเอ็ง
กำมังครับผมอีกหนึ่งแต้มครับไซส์ได้อยู่ครับ หมุน กำมังครับผม สายสวยเลยครับ
รุดไปจ่อย
ตัวแค่นี้ครับ ดึงอย่างแรงครับผม เฮ้ย หมอตะกับ หมอตะกับครับผม กินไส้เดือนครับ
คือว่าคุณป้าสิได้บ่น้อยอยู่นะคะ แต่ว่าความอยากบ่มากค่ะ อันนี้แก้ไขทั้งนั้นนะจ๊ะฉันอยากกินจ้าอันผัวกินบ่ได้นะคะก็ไปกินปูนากับปองเลยนะจ๊ะ เอาพริกแกงก็ใส่พริกบ่หลายค่ะเพื่อผัวนำนะจ๊ะพี่น้องมื้อนี้ค่ะลูกก็ได้หมูสามชั้นนะคะแล้วก็สันคอหมูค่ะซื้อมาตั้งแต่ตลาดนะจ๊ะ
ผสมกับผู้
ไข่อบมาปักเช้านะคะก็เลยเอามาเฮ็ด
ดึงอย่างแรงเลยครับ ตัวแค่นี้
ขาวแห้งค่ะ
สิบโมงสิบห้านะครับ ตอนนี้ลมแรงมาตั้งแต่ช่วงประมาณเกือบเกือบสิบโมงครับ ปลาก็ค่อนข้างกินห่างตัวหน่อยครับผม พอตามลุ้นกันอีกสักหน่อยครับผม กำมังครับผม อีกหนึ่งแต้มครับ กำมังนะครับผม ตัวสวยเลยครับ มังนะครับ อีกหนึ่งแต้มครับผม นี่ก็อยู่นี่ มังอีกแต้มครับ ตัวสวยเลยครับผม ครับมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับผม ตอนนี้ เที่ยงสามสิบห้านาทีนะครับผม ผมก็ทยอยเก็บคัน เก็บของตั้งแต่ช่วงประมาณเที่ยงนะครับ สำหรับทริปนี้นะครับผมไม่เหงาครับผม ถือว่าไม่เหงา พอมีปลา เล็กปลากระมังให้วัดกันเพลินๆนะครับผม แต่มีช่วงสายๆนี่แหละครับผมที่ลมแรงๆ ปลาก็ค่อนข้างกินห่างตัวหน่อยครับผม แต่ก็มีตัวเข้ามากินเรื่อยๆครับผม ปลากระมังไซส์ ไซส์กลางวันจะดีกว่ากลางคืนครับผม กลางคืนจะเล็กหน่อยครับ ช่วงนี้ทางเข้าหมายก็จะเข้าลำบากหน่อยครับสำหรับรถเก๋งนะครับผม ก็รถเก๋งไม่แนะนำครับผม ทางก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูท้ายคลิปนะครับผม ขอบคุณพี่ๆน้าๆและผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยครับผม ครับวันนี้ก็กลับเร็วหน่อยครับผมก็ปลาก็ค่อนข้างจะ ได้เยอะ แล้วก็เดินทางไกลครับทริปนี้ประมาณเกือบๆสองชั่วโมงได้ครับ จากอยุธยามาครับผม ครับไปรับชมผลงานปลารวมกันเลยครับผมไปครับ ครับนี่นะครับ ผลงานปลารวมเรานะครับผม ก็มีพระเอกเรานี่ครับพระเอก ปลากระสูบนะครับผม ก็ หวังไว้อยู่นะครับ ว่าจะได้มาฉกลูกปลาเล็กนะครับ ก็ได้มาจริงๆนะครับหนึ่งแต้ม พอเห็นนะนะเขาเขาได้กันนะครับ ตอนที่มาได้กันเยอะเลยครับผม นี่ครับแล้วก็มีตะเพียนนะครับตะเพียนไซส์ดีแต้มหนึ่ง งานปลารวม ตะโกกมาจากไหนไม่รู้นะครับ ตะโกกก็แต้มหนึ่งนะครับ นี่ครับผลงานปลา ปลารวมเราวันนี้นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม คลิปหน้าเราจะไปตกปลาที่ไหนก็ฝากพี่ๆนะนะคอยติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม ทางเข้าจะมีศาลอยู่นะครับ ศาลอยู่ตรงต้นไทรนี่นะครับผม แล้วขับตามถนนตรงไปเรื่อยๆครับ